ปี 2022 เรามองว่าต่อให้เศรษฐกิจไทยจะพลิกกลับขึ้นมาได้ดี แต่สิ่งที่เรากังวลก็คือมันจะกลับขึ้นมาเป็นโมเดลที่แข็งข้างนอกอ่อนข้างใน ข้างนอกก็คือส่งออกและท่องเที่ยวที่เราบอกว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนได้ แต่ในประเทศเองก็ยังคงอ่อนแอนะครับ การกระจายตัวของรายได้ หรือแม้แต่กำลังซื้อของคนก็จะดีในส่วนของระดับกลางระดับบน ระดับล่างเองยังคงต้องใช้เวลากว่าที่เงินจะหมุนในระบบเศรษฐกิจ ปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจไทยยังคงมีอยู่ คงต้องมองกันครับว่าเราจะทำอย่างไรจะสร้างความเข้มแข็งจากภายใน ให้สามารถที่จะต้านทานความผันผวนจากต่างประเทศได้ เพราะอย่าลืมว่าเราไปพึ่งการท่องเที่ยว เราก็เจอเรื่องของโควิด เราไปพึ่งการส่งออก ก็เจอเรื่อง trade war ระหว่างสหรัฐกับจีน ขณะเดียวกันเราบอกว่าเศรษฐกิจไทยเน้นทางภาคการเกษตร เราเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารนะครับ แต่รายได้ภาคเกษตรเองค่อนข้างจะอ่อนแอ แต่มองต่อไปว่าหลังจากปี 2022 ไปแล้ว หลังจากนั้นไปเราจะหวังเศรษฐกิจไทยอย่างไร เพราะว่าต่อให้ปีหน้าเรามีความไม่แน่นอน เศรษฐกิจไทยจะพลิกขึ้นมาได้ อาจจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน แต่ก็อยู่ระดับกลางๆ แต่จะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจไทยสามารถทะยานขึ้นมาได้ เรามองปี 2023 ว่าหลังจากเราผ่านแสงสว่างปลายอุโมงค์จากการท่องเที่ยวจากการส่งออกที่ฟื้นไปแล้ว เศรษฐกิจไทยหลังจากเปิดประตูออกไปแล้ว มันจะกลับไปที่ปี 2019 หรือเปล่า ซึ่งเราบอกว่าเราจะพ้นโควิดเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะกลับไปสู่ระดับก่อนโควิดได้คือ 2023 แต่ผมบอกว่าผมไม่ได้ดีใจนะครับ ถ้าเศรษฐกิจไทยหลังปี 2023 จะกลับไปยืนที่เดิม 2019 ที่ท่องเที่ยว 40 ล้านคน แต่เศรษฐกิจไทยภายในยังอ่อนแอ เพราะตอน 2019 แม้ว่าเศรษฐกิจไทยจะไม่เจอวิกฤตโควิด เศรษฐกิจไทยยังถือว่าโตได้ต่ำนะครับ เรามีปัญหาเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจที่เราเน้นต่างประเทศ เราเน้นการท่องเที่ยวเรียนหวังจริงๆว่าปี 2022 ที่เรากำลังจะเข้าไปสู่เนี่ยเราจะใช้โอกาสนี้ในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยว่าหวังเราพ้นวิกฤตไปแล้ว เราจะเติบโตและก้าวกระโดดได้นะครับ พระเอกน่าจะอยู่ที่นโยบายการคลัง แต่วันนี้ต้องมาดูจริงๆว่านโยบายการคลังจะเป็นอย่างไร นโยบายการคลังวันนี้เราเห็นด้วยครับในการพยายามที่จะไปดูแลคนมีรายได้น้อย คนที่ขาดกำลังซื้อจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดค่าครองชีพนะครับหรือว่าเติมเงินในกระเป๋า เพียงแต่ว่าเราต้องมาจับตาให้ดีครับว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจมีใครสร้างนโยบายการคลังเฉพาะจุดมากกว่าการหว่านแห แน่นอนเราก็พยายามที่จะลดค่าครองชีพในช่วงราคาน้ำมันที่วิ่งขึ้นสูง แต่ว่าเราไม่อยากจะหว่านแหซะทั้งหมดนะครับน่าจะเป็นการให้คูปองให้เงินชดเชยคนที่มีรายได้น้อยจริงๆนะครับคนลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะจุดมากกว่าการหว่านแหนะครับ แต่การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนโยบายการคลังน่าจะอยู่ที่เม็ดเงินการลงทุนของภาครัฐ การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนในส่วนของ EEC ที่อาจจะขยายไปในภูมิภาคอื่นเป็นโอกาสสำหรับเศรษฐกิจไทยในระยะยาวนะครับ ภาครัฐต้องให้น้ำหนักในเรื่องการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน การลงทุนระยะยาว เพราะสิ่งที่เศรษฐกิจไทยต้องการไม่ใช่แค่การฟื้นในปี 2022 ไปถึง 2023 เท่านั้น แต่เป็นการฟื้นระยะยาวว่าหลังจากพ้นวิกฤตโควิดไปแล้ว เศรษฐกิจไทยจะทะยานต่อไปได้อย่างไร นโยบายทางการเงินอาจจะไม่ได้เป็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจแต่เป็นการประคองเศรษฐกิจให้สามารถฟื้นได้ไม่ว่าจะเป็นการคงดอกเบี้ยให้ต่ำแต่วันนี้เราต้องเข้าใจกันดีว่าเรากำลังเผชิญปัญหาเงินเฟ้อที่เร่งขึ้นแรงนะครับมาตรการวันนี้เองอาจจะยังไม่สามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อประคองเงินเฟ้อที่เร่งขึ้นได้อาจจะต้องคงเงินเฟ้อที่ต่ำจะเป็นการพยายามที่จะอัดสภาพคล่องให้ตรงจุดมากขึ้นเงินเฟ้อกระทบกับคนรายได้น้อยมากกว่าคนมีรายได้สูงอย่าลืมว่าเงินเฟ้อมันคือเรื่องการใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นภาวะเงินเฟ้อแบบนี้มันทำให้ค่าครองชีพของคนก็สูงขึ้นกำลังซื้อของคนนะครับก็ลดลงนะครับซึ่งตรงนั้นเองอาจจะกระทบกับคนที่มีรายได้น้อยด้วยประกอบกับกลุ่มเงินเฟ้อแบบนี้เป็นเรื่องของราคาอาหารราคาพลังงานนะครับซึ่งคนที่มีรายได้น้อยเองมีสัดส่วนในกลุ่มนี้ค่อนข้างมากในขณะเดียวกันคนที่มีรายได้มากนะครับกลุ่มพวกนี้เองอาจจะไม่ได้โดนผลกระทบมากนักในขณะที่ราคาสินทรัพย์นะวิ่งขึ้นด้วยซ้ำ ผมห่วงปัจจัยต่างประเทศนะครับผมไม่ได้ห่วงเรื่องของโควิดที่จะมาระบาดบางคนบอกโควิด -19 จะมีโควิด 22 ผมบอกโควิดมันก็เกิดขึ้นได้แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่ร่วมกับโควิดนะครับเราคงต้องพยายามที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดการล็อกดาวน์เพราะว่าเราเองได้รับวัคซีนไปแล้ววันนี้เราเข้าใจว่าเรามีทั้งส่วนของสุขภาพและก็เรื่องของเศรษฐกิจเราพยายามรักษา balance ปีนี้เราให้น้ำหนักค่อนข้างมากในด้านของสุขภาพซึ่งเป็นเรื่องดีแต่ปีหน้าคนไทยได้วัคซีนกันค่อนข้างมากแล้วนะครับแล้วมีการสร้างภูมิกันเต็มที่แล้วเปิดรับต่างชาติแล้วถ้ามีการระบาดขึ้นมาอีกผมเชื่อว่าน่าจะใช้มาตรการเฉพาะจุดมากกว่าอาจจะจำกัดคนที่ไม่ได้รับวัคซีนคนที่มีปัญหาสุขภาพนะครับคนที่มีความเสี่ยงมากกว่าการล็อกดาวน์ทั้งหมดนะครับซึ่งผมก็เลยไม่ได้กังวลในจุดนี้สิ่งที่ผมกังวลไม่ใช่ในประเทศแต่เป็นต่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่จำกัดในเรื่องการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนหรือว่าเรื่องของจำกัดการเดินทางนะครับซึ่งอาจจะกระทบกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยผ่านการส่งออกและการท่องเที่ยวได้ซึ่งก็ต้องมาหวังนะครับเพราะว่าทั้งการส่งออกและการท่องเที่ยวจะเป็นพระเอกสำหรับเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเศรษฐกิจไทยยังเข้มแข็งจากภาคต่างประเทศมากกว่าในประเทศเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่เกิดจากภาคต่างประเทศสหรัฐกับจีนหรือแม้ว่าเรื่องของการเดินทางที่มีข้อจำกัดหรือต้นทุนการเดินทางที่สูงขึ้นจากราคาน้ำมันหรือราคาสินค้าอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นผลกระทบต่อการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยได้นะครับ ปีหน้าต่อให้ทะลุ 4% ไปแล้วแต่สุดท้ายหลังจากนั้นไประยะยาวโครงสร้างของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรศักยภาพการเติบโตเศรษฐกิจไทยระยะยาวอยู่ที่เท่าไหร่อันนั้นเป็นโจทย์สำคัญที่จะต้องศึกษาให้ดีครับว่าเราไม่อยากพอใจที่ตัวเลข 3-4% นะครับอยากจะมองว่าหลังจากนั้นเองเราจะเติบโตได้สักเท่าไหร่นะครับ